เฮ้ย นั่นมันเฟิร์นลูกของพี่เวฟข้างบ้านแล้วนี่
เธอเขาว่าเธอส่งเขาแค่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ้าไปไกลกว่านี้เดี๋ยวคนที่บ้านเราเห็น
อ่ะ ทำไมล่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะไม่ยอมรับเรื่องการคบเพศเดียวกันอ่ะ
โอเคงั้นไม่เป็นไรเราส่งเธอแค่หน้าปากซอยก็ได้
โอเคกลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เห็นทีต้องเอาไปบอกพี่เวฟแล้ว รีบโทรหาพี่เวฟดีกว่า
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
ฮัลโหล พี่เวฟ เฟิร์นลูกสาวพี่อ่ะมันคบผู้หญิงด้วยกันเหรอ
ฮะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ จะบ้าเหรอ มันจะเป็นแบบนั้นได้ไง
ก็วันนี้อ่ะฉันไปเห็นลูกสาวพี่อะนะจับมือกับผู้หญิงอยู่หน้าบ้านพี่นั่นแหละ เรียกกันที่รักจ๋าที่รักจ๋าพูดออกมาได้ไงไม่กระดากปากเลย
ฮะ ลูกฉันเนี่ยนะจะทำเรื่องน่าเกลียดอะไรอย่างนั้น
ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่พี่นะ ดีแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ฉันเป็นคนเอามาบอก ถ้าเป็นคนอื่นเห็นนะคงนินทาไปสามบ้านแปดบ้านแล้วแหละ
พ่อสวัสดีค่ะ
ไปไหนมา ทำไมกลับบ้านช้า
หนูก็กลับเวลาเดิมนะคะ
ไม่ใช่ว่าไปเดินควงมือจูจีกับผู้หญิงให้คนเขานินทาหรอกเนาะ
พ่อถึงพูดแบบนี้ออกมามันหมายความว่ายังไง
ป้าโทรมาเล่าหมดแล้วว่าแก ไปทำเรื่องทุเรศทุเรศมา ทำให้พ่อต้องขายหน้าคนอื่นเขา
ทำไมพ่อพูดแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ หนูจะคบกับใครอ่ะ พ่อไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
อย่ามาเถียง
หนูไม่ได้เถียงหนูแค่อธิบาย
หุบปากไม่ต้องพูดออกมา
ก็พ่อเป็นแบบนี้ไงแม่ถึงได้ทิ้งพ่อไปอ่ะ แม้แต่ลูกตัวเองยังไม่ฟังเลย
มึงพูดแบบนี้ได้ไง กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เด็ก มึงเถียงกูแบบนี้มารยาททรามมากเลยนะ
พอพ่อเป็นแบบนี้ไง น่าเบื่อว่ะ
เออ ไปไหนก็ไป
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล พ่อรู้เรื่องเราแล้วนะ
อ้าวแล้วเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เราทะเลาะกับพ่อมาดิ เธอช่วยมารับเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเขาออกไปรับเธอนะ
โอเค เขารอเธอนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลพอใจเฟิร์นทะเลาะกับพ่อมาช่วยมาช่วยกันปลอบหน่อยได้ไหม
อ้าว ทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะ
พ่อเฟิร์นรู้เรื่องของเรากับเฟิร์นแล้ว
อ้าวไอเฟิร์นโอเคปะเนี่ย
มันไม่โอเคเลยมาช่วยกันที
อ๋อได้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 
โอเค
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงทำไมทะเลาะอะไรกัน
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือว่ากูกับหนูนาคุยกันแล้วเราก็คบกันทีนี้พ่อกูอ่ะเขารู้เรื่องแล้วเขาก็ไม่ยอมรับ เรื่องที่กูคบกัน แล้วกูก็ทะเลาะกับพ่อก็เลยหนีออกมา
พ่อมึงว่ามึงหนักเลยเหรอว่ามึง
ใช่ว่าหนักเลยอ่ะ
ทะเลาะกัน แบบ แรงมากเลยเหรอ
ใช่เขาไล่กูออกจากบ้านอ่ะ
เชี่ย แต่แบบ มันก็ ไม่เป็นไรนะมึงคือพ่อกูก็ นานเหมือนกันกว่าที่เขาจะเข้าใจอ่ะ
เออใช่พ่อกูก็เหมือนกันตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับเลย
อืม
แล้วแบบว่าเขาแบบปฏิเสธกูอย่างเดียวจนสุดท้ายกูก็แบบไปพูดระบายไปพูดอธิบายให้เขาว่าแบบโลกสมัยเนี้ย มันเปิดกว้างขึ้นมากแล้วคือมันเป็น ความรักที่เน้นตัวบุคคลมากกว่าที่จะเป็นเรื่องเพศ
จริงมึงความรักแม่งไม่มีเพศหรอกว่ะ กูว่านะแบบมึงอาจจะยังคุยกับเขาแบบใช้อารมณ์เกินไปหรือเปล่ามึงลองอธิบายให้เขาฟังดีๆหรือยัง
แล้วพ่อกูเขาจะฟังกูเหรอวะ
กูว่า ของแบบนี้มันต้องลองว่ะไม่งั้นมึงลองให้แบบพ่อกูมาช่วยคุยปะล่ะเพราะว่าพ่อกูเขาก็ยอมรับได้แล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่นี่
จะดีเหรอ
ต้องลองดูอะมึง
แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอจดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
พ่อ
อืม
หนูขอโทษนะที่หนูพูดขึ้นเสียงใส่พ่อไปอะ
อืมพ่อก็ขอโทษเหมือนกันนะตอนนั้นพ่อ ไม่ทันคิดน่ะ
เราดีกันนะ